สายลุยกันอีกแล้วครับ หัวเดี่ยว โฟร์ wheel นะครับ สี่คูณสี่ นี่ครับ คันนี้จัดเต็มมากครับ ลูกค้าจากประทายนครราชสีมานะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี จากนครราชสีมานะครับ ลำนี้หล่อๆเลยครับ ยืนหนึ่งในอำเภอแน่นอนครับ ออกรถไป นี่ครับผม ติดตั้งนะครับ ชุดแปลงหน้า จี อาร์ Sport นะครับ นี่ครับ แผ่นกันกระแทกล่างนะครับ คันนี้หล่อมาก อัปเกรดไฟหน้าเป็น แอล อี ดี นะครับ ไฟชุดท้ายเป็น แอล อี ดี นะครับ ทำสีคิ้วซุ้มล้อสีเดียวกับตัวรถนะครับ นี่ครับ หล่อมากครับ แต่งครบจบที่ศูนย์นะครับ ลำนี้ ตัวอักษร Revolution นะครับ ล้อแม็ก ยี่สิบ นิ้วนะครับ ทรงเมกาลบสิบสี่นะครับ ตัวนี้ต้องอัปเกรดชุดช่วงล่างนะครับ ยกสูงด้านหน้าสามนิ้วนะครับ พร้อมกับโช้คอัพ Profender ปรับสี่ระดับครับ ใช้งานได้จริงแน่นอนครับคันนี้ ลุยได้บรรทุกได้นะครับ นี่ครับ ติดตั้งไฟสปอตไลท์คู่หน้านะครับ นี่ครับ สุดมากครับลำนี้ อัปเกรดบันไดข้างด้านท้ายนะครับ ติดตั้งกันชนท้ายเหล็กครับ พร้อมกับห่วงโอเมก้าลากจูงครับ นะครับ ชุดยกด้านหลัง หัวบอลลากจูง ห่วงโอเมก้าลากจูงติดตั้งให้ครับ พิเศษนะครับ นี่ครับ กล้องท้าย เป็นกล้องท้ายถอยหลังแท้นะครับ ติดตั้งกระบะไลเนอร์ อุปกรณ์โช้คติดรถเราคืนรถให้ทั้งหมดนะครับภายในหล่อๆครับผม อัปเกรดเป็นเบาะหนัง จี อาร์ Version นะครับตัวนี้ นี่ครับ สำหรับลูกค้าถามว่าติดตั้งยี่ห้ออะไรตัวนี้นะครับผม